สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชม ทุกทุกท่าน สวนต้นไม้น้องโพนี่ และบ้านสวนสอนสมนึก คลิปนี้นำท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศรอบๆบ้านสวนสอนสมนึก ส่วนภายในอาคาร ให้ผู้ชมได้ชม บรรยากาศไม้สวยๆนะครับ ก็จะมีเจ้า ลิ้นเสร็จนะครับ ไม่ค่อยจะได้รับแดดเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่าอยู่ภายในร่มบ้าน เลยทำให้สีสันอาจจะไม่ มากเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็มีเจ้าอีพิด่าง อีพิด่าง นะครับ อีพิด่างและเจ้า ก้านส้ม ซึ่งแยกออกมาจากต้นแม่นะครับ ได้หลายเดือนแล้วก็ กำลังใหญ่นะครับ เพียงแต่ว่ากระถางเขาอาจจะเล็กไปหน่อย ก็ถือว่าเป็นไม้ ดอกไม้ประดับอีก นะครับ อันหนึ่งที่ทำให้ บรรยากาศบ้านของเรามีความ สดชื่นแจ่มใส นะครับ เป็นการฟอกอากาศภายในตัวด้วย ตัวข้างบนจะเป็น มีทรัพย์หรือรวยทรัพย์นะครับ มีทรัพย์หรือรวยทรัพย์ อันนี้ก็ใหญ่นะครับตัวนี้ อันต่อมาก็จะเป็นเจ้า จันประกายดาว ประกายดาวต้นแม่พันธุ์นะครับ ไม่ค่อยจะด่างมากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีเจ้าอีพิด่าง จากต้นเล็กๆนะครับ ขณะนี้กำลังเลื้อยไปสู่ หลายที่เดี๋ยวจะได้ขยายพันธุ์ต่อไป นะครับ ส่วนบริเวณรอบๆบ้านอีกอันนึงก็คือ เจ้าโกศล โกศลนะครับสวย เล็ดของโก เจ้าเมือง นี่จะเป็น บัลลังก์เจ้าสัว นะครับ เป็น นั่งวัวใบ เรียกว่าบัลลังก์เจ้าสัว ต้นใหญ่ต้นนี้นะครับ บัลลังก์เจ้าสัว มอนสเตล่า นะครับ มอนสเตล่าไทคอน อันนี้เจ้าอันโบ ตัวนี้นะครับสำคัญกำลังโตวันโตคืนท่านผู้ชมนี่ โอ้โหใบใหม่นะครับ ใบใหม่ก้านใหม่ล่าสุดนะครับ กำลังสวย นี่ อะไรนะแพตตินัมแพตตินัมหรืออะไรเนี่ย เป็นแพตตินัมหรือเปล่าเนาะนี่ นะครับ ใบก่อนนะครับนี่ใบก่อน สวยๆท่านผู้ชมได้ชมกัน ความงดงามของไม้ดอกไม้ประดับ อันนี้ถือว่าเป็นไม้ประดับที่ นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ ช่วงปีสองปีราคานะครับไม่ต้องพูดถึงกัน แต่ก็พอ ทุเลาได้ในขณะนี้นะครับ ใบรองนะครับนี่ใบรอง ใบรองเจ้าแพตตินัม โอ้โห นี่ใบรอง สวยจริงๆท่านผู้ชม เพราะว่าเจอแสงแดดเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ใบรองอีกใบหนึ่ง กำลังจะแก่นะครับ สวยๆนะครับใบสีเขียว แต่ว่ามีลวดลายของใบที่สวยงามนะครับกระดูกใบขาวๆนะครับเรียวๆเนี่ย เจ้าแพตตินัม อันนี้ก็เป็นมอนสเตล่า อูเลีย แต่ออก แต่ออกเขียวๆมากนะครับ ปกติอูเลียก็จะมีสีเหลืองด้วย สวยๆนะครับนี่ อันนี้เป็นมอนสเตล่าใจแอนนะครับ อันนี้ แพตตินัมต้นเล็ก อันนี้มอนสเตล่าด่างนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นอัลโบอัลโบอัลโบ รวยทรัพย์ กำลัง ชำน้ำนะครับตัดออกมาชำน้ำดูเจ้า เต่าเต่าตะนุ เต่ารัตนชัยเป็นโกศล ครับ อันนี้เป็นมอนสเตล่าด่าง เจ้าเงินหนา อันนี้เป็น ใบเลื่อย ใบเลื่อยหรือเจ้าใบพิน เรียกว่าใบพินหรือใบเลื่อยดีนะครับ ไม่ด่างนะครับอันนี้ไม่ด่าง เจ้านี้นะครับ เป็นขวัญใจ มอนสเตล่าไทคอน ขาว ฮับเกือบครึ่งใบ ฮับเกือบครึ่งใบนะครับตัวนี้ เจ้าค้างคาวดำ หลังจากออกดอกแล้วนะครับเขาก็จะให้ เมล็ด ค้างคาวดำ ยังไง เจ้า อันโบ มอนสเตล่าอันโบ นะครับ กำลัง สวย เลี้ยงยากหน่อยเพราะว่าสีขาวเยอะนะครับ เจ้านี้เป็นพลูด่างกำลังเลื่อยขึ้นนะครับกำลังเลื่อยขึ้น เสา เสาบ้าน สวย อูเลียนะครับ ด่างนิดๆตรงนี้ อือหือใบนี้นะครับ ก็ สวยใช้ได้ นะครับ เจ้าเบอร์มาร์ก เบอร์บิดมาร์กเบอร์เบิลมาร์ก เจ้ากุ้ง กุ้งด่าง อันนี้เป็นกวัก กวักโพ ด่างเหลืองนะครับนี่สวย กวักโพด่างเหลืองสวยๆท่านผู้ชม โดยเฉพาะใบนี้โอ้โห ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เจ้าจันทรา ครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมนะครับ คงจะมีความสุขร่วมกัน ในการเสพ ไม้ดอกไม้ประดับ นะครับ ถือว่าเป็นไม้ที่ทำให้ สิ่งแวดล้อมมีประโยชน์นะครับ ในการดูดมลพิษ ต่างๆ บริเวณรอบบ้านของเรานะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมช่วยกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ จะได้ นำคลิป ใหม่ๆมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่าน นะครับ ตลอดไป ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ